บายดีกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้มาพบกับมาพ้อกับสาวจันทร์บ้านนา channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะจ้าเนาะสาวตัวน้อยๆตาดำๆคนนี้แหละเนาะจ้าเนาะกะขอกราบสวัสดีพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปเนาะกะก่อนสิไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์นำเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศห้องเช่าห้องน้อยๆเช่นเก่าเช่นเคยหม้องสาวจันทร์พักอยู่อาศัยเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อาศัยอยู่ห้องน้อยๆตัวนี้แหละเนาะพอได้หาเงินหาเช้ากินค่ำอะเนาะพี่น้องเนาะก็ราคาห้องก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเดือนหนึ่งก็ประมาณเก้าร้อยสาวจันทร์จ่ายเป็นบิกเนาะบิกละสี่ร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ
Wow.
เนาะพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะสาวจันทร์ก็จะมาเฮ็ดคลิปเนาะเกี่ยวกับว่าเป็นหยังคนลาวจั่งมาเฮ็ดมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่เนาะต้องเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่เนาะลงมาเฮ็ดงานอยู่ไทยตอนเราตอนเราอยู่ประเทศลาวเนาะเราต้องเฮ็ดเอกสารหยังแหน่เตรียมหยังลงมาเนาะก่อนอื่นเนาะก็ถ้าว่าสาวจันทร์เว้าผิดพลาดหม้องใดหรือว่าเสียงดังเนาะมีเสียงดังรบกวนสาวจันทร์ก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเนาะก่อนเราสิลงมาเฮ็ดงานนี่เราก็ต้องเฮ็ดบัตรประชาชนลาวก่อนเนาะพี่น้องการที่ว่าเราเฮ็ดบัตรประชาชนลาวนี่ก็เพื่อญ้อนหยังก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์แบบว่าให้เพิ่นได้รู้ว่าเราน่ะเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนต่างชาติบ่เป็นคนประเทศใดบ่เนาะเพราะในบัตรประชาชนก็จะมีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านแล้วก็ประเทศเนาะที่เราอยู่ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ถ้าว่าเราเฮ็ดบัตรประชาชนแล้วเนาะเราก็ไปยื่นหนังสือหรือว่าเอกเตรียมเอกสารสำมะโนครัวไปเฮ็ดพาสปอร์ตอีกเนาะพี่น้องพอเฮ็ดพาสปอร์ตมันก็จะมีกำหนดว่าจักมื้อจักมื้อใดก็สาวจันทร์เฮ็ดก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ไปสัมภาษณ์งานเนาะพี่น้องเนาะไปสัมภาษณ์งานก็ก็ถ้าว่าเราผ่านก็ลงมาได้เลยเนาะจองจองตั๋วจองคิวรถเอ่อคิวคิวรถเนาะพี่น้องขออภัยหลายเนาะอ่าสาวจันทร์เว้าผิดเนาะก็จองตั๋วรถเนาะพี่น้องเนาะลงมาค่ารถตอนช่วงสาวจันทร์ลงมาก็ประมาณเก้าเก้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะสาวจันทร์ลงมาก็ลงมาทางอุบลอุบลปากเซเนาะพี่น้องเพราะสาวจันทร์ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์เฮ็ดบัตรพาสปอร์ตนี่อยู่อยู่ปากเซเนาะพี่น้องเนาะก็ถามว่าเราไปไปไทยไปโดนบ่ไปหยังไปเที่ยวบ่ไปเฮ็ดงานบ่หยังประมาณนี้เนาะว่าว่าถ้าตอนที่สาวจันทร์สัมภาษณ์น่ะเพิ่นสิถามว่าอ่าอ่าชื่อหยังน้ออายุจักปีอ่า บ้านบ้านบ้านเมืองใดเนาะแขวงใดจั่งซี้ประมาณนี้เนาะแล้วเพิ่นก็ถามนิดนึงแล้วก็แปะแปะโป้เซ็นชื่อเซ็นหยังก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พอเราได้บัตรประชาชนพาสปอร์ตแล้วนะเราก็ไปซื้อตั๋วรถตั๋วรถจองจองที่นั่งเนาะ เราซื้อซื้อหยังแล้วแล้วเราก็นั่งรถลงมาหม้องที่เราจะเฮ็ดงาน หลังจากว่าเรามาเฮ็ดงานเนาะช่วงช่วงนั้นน่ะก็ยังเป็นเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยว แล้วก็ เราเฮ็ดงานมันก็จะบ่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะเราก็ เฮ็ดเฮ็ดงานแหน่ก็เสี่ยงเสี่ยงไปนำเนาะเพราะว่าเราบ่แม่นใบอนุญาตทำงาน แล้วก็ในช่วงที่สาวจันทร์ลงมาหั้น เป็นเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยวยังบ่ทันได้เฮ็ดบัตรสีชมพูเนาะ แล้วก็ ตอนสาวจันทร์ลงมาลงมาประมาณอายุสิบห้าปีเนาะพี่น้องเนาะ อายุประมาณสิบห้าปี แล้วก็เรา เราต้องไปต่อต่อวีซ่าหรือว่าต่อพาสปอร์ตท่องเที่ยวเนาะทุกๆทุกๆเดือน เพิ่นสิมีกำหนดว่าบัตรเราสิหมดอายุ แล้วเราก็ต้องไปต่อเพื่อให้บัตรเราอยู่ได้โดนแล้วก็ต่อต่อทุกๆเดือนเนาะไปต่อก็ไปต่ออยู่ที่ชายแดนเขมรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ต่อก็ประมาณในในช่วงที่สาวจันทร์ได้ต่อต่อในปีนั้นหั้นก็ประมาณแปดร้อยรวมทั้งค่ารถทั้งค่าบัตรเนาะทุกทุกอย่าง แล้วก็จะมี ปี้ ปี้รถตั๋วรถน่ะเราไปแลกกินข้าวอยู่อยู่ในหม้องที่เราไปเฮ็ดบัตรหั้นเนาะในจำนวนเงินก็ประมาณสามสิบบาทเราสิกินข้าวกินหยังก็ได้สามสิบบาท หรือว่าเราสิบ่กินก็ไปแลกเอาเงินได้สามสิบบาทเนาะพี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าเป็นคนลาวแล้วเคยไปต่อบัตรอยู่แถวอ่าชายแดนเขมรก็อาจจะรู้แล้วก็เข้าใจเนาะ ตอนที่สาวจันทร์ไปก็สิบ สิบกว่าปีที่แล้วเนาะพี่น้องมันก็ ก็โดนแล้วสาวจันทร์ไปอะไปก็ ไปช่วงเวลาประมาณตีสองตีสามเนาะไปถึงไปถึงชายแดนเขมรก็ประมาณ ประมาณสิบเอ็ดโมงนั่งรถตู้เหมาไปหลายคนเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่านั่งนั่งท้ายรถตู้ก็อาจจะเมาแหน่เนาะสาวจันทร์ก็เป็นคนเมารถขึ้นรถเลยแม่นคือกิน กินยาแก้แพ้แล้วคือนอนเลยเนาะพี่น้องเนาะก็สมัยนั้นก็บ่ทันได้มี ยังบ่ทันได้เฮ็ดสาวจันทร์น่ะยังบ่ทันได้เฮ็ดบัตรอนุญาตทำงานพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นก็เฮ็ดงานมาได้เกือบ เฮ็ดมามาเฮ็ดงานตั้งแต่อายุสิบห้าเนาะยังใช้พาสปอร์ตท่องเที่ยวแล้วก็เฮ็ดงานมาเรื่อยๆแล้วก็ ประมาณเกือบปีสองปีสาวจันทร์ก็อายุประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเข้าสิบแปดปีเนาะเพิ่นก็เลยมีอ่ารัฐบาลเพิ่นมีนโยบายว่า ให้ให้ต่างด้าวหรือว่าคนลาวแรงงานลาวนี่ที่มาเฮ็ดงานอยู่ในไทยนี่ ให้เฮ็ดบัตรอนุญาตทำงานเนาะพี่น้องก็คือว่าเป็นวีซ่า เป็นเป็นเป็นวีซ่าหรือว่าบัตรสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวจันจะเอาบัตรให้เบิ่งเนาะบัตรตอนแรกที่สาวจันมาเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยวก็คือจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นหนังสือเดินทางเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นแบบนี้เนาะ เป็นหนังสือเดินทางกะเฮ็ดบัตรเล่มนี้มาก็หมดเงินประมาณ สี่ห้าพัน สี่ห้าพัน ในช่วงนั้นน่ะเนาะพี่น้องรวมทั้ง นี่แหละ เฮ็ดบัตรประชาชนนำนี่แหละเนาะพี่น้องประมาณห้า ห้าพัน มากะโดนแล้วสาวจันมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสองเนาะเฮ็ดเฮ็ดบัตรอันนี้มา นี่เป็นบัตรเล่มนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบัตรพาสปอร์ตท่องเที่ยวสาวจันตอนนี้เข้ามาทางอุบลสองเมกตะกี้เนาะ แต่ตะกี้พุ่นแหละพี่น้องมันโดนแล้วเนาะสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็พอพอเฮ็ดงานมาเนาะเฒ่าแก่เพิ่นก็ อ่ารัฐบาลเพิ่นได้มีนโยบายว่าให้ ให้คนงานหรือว่าลูกจ้าง แรงงานลาวนี่ให้เฮ็ดบัตร อนุญาตทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายเป็นบัตรสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบัตรสีชมพู สาวจันก็ได้ไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นวีซ่าทำงานอันนี้ อันนี้วีซ่าทำงานเนาะพี่น้องเนาะ วีซ่าทำงาน ของสาวจัน เป็นวีซ่า วีซ่าทำงาน อันนี้พาสปอร์ตท่องเที่ยวกับวีซ่าทำงานเนาะมีสองเล่มเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าตอนนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเล่มเล่มนี้จะบ่ได้ใช้แล้วเนาะจะใช้เป็นบัตรสีชมพู นี่เนาะพี่น้องบัตรสีชมพู แบบนี้เนาะ เดี๋ยวสาวจันจะให้เบิ่งประมาณนี้ บัตรสีชมพูเนาะใบอนุญาตทำงานแบบนี้เนาะ แล้วก็เวลาเราเดินทางหรือว่าไปไสเราก็ซื้อสองอันนี้ติดตัวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะมีใบอนุญาตทำงานพาสปอร์ตหนังสือเดินทางแล้วก็มีประกันสังคมนำเนาะเพราะว่าเราถูกต้องตามกฎหมายเราก็ได้เสียประกันสังคมทุกๆเดือนเนาะพี่น้องเนาะก็ไปสะดวกสบายเนาะไปแล้วก็แบบมันก็เราก็บ่ย้านคือแต่ก่อนแต่ก่อนไปทางใดก็ต้องระแวงเพราะว่า ย้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรายังเฮ็ดบ่ถูกเนาะ ก็ย้านแหน่ แล้วก็ ตอนนี้มันก็สะดวกสบายขึ้นเนาะเพราะว่าเราแต่ว่าเวลาเราจะย้ายงานหรือว่าย้ายหยังเราก็ต้อง ต้องแจ้งเพิ่นเนาะเพราะว่าเพื่อจะ ให้เฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมายแหละพี่น้องเนาะมันจั่งสิเฮ็ดงานสบาย อิหยังมามันก็มันจั่งดีสบายต่อต่อตัวเราเองเนาะพี่น้องมันก็อาจสิเสียเงินหลายแหน่แต่เราก็ต้องยอมเสียเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็บ่อยาก เสี่ยงอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ การที่สาวจันมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่จนฮอดปัจจุบันนี้ก็สิบกว่าปีก็ก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองก็ดีดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็จากที่ว่าเราบ่มีเป็นคนทุกข์ยากลำบากมาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็อยู่ประเทศไทยก็สอนให้เรารู้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะตั้งแต่การค้าขาย การเว้าจา แล้วก็ภาษา แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในหลายร่วมกับหลายๆคนเนาะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งดีอย่างหนึ่งแล้วก็เนาะแล้วก็สาวจันก็อยากขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่ารับชมรับฟังคลิปเนาะพี่น้องเนาะสาวจันเองก็เป็นคนตัวน้อยๆคนหนึ่งเนาะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาตาดำๆเนาะที่ว่ามาสู้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่อายุสิบห้าปี จนฮอดปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าสู้ชีวิตมาตลอดตั้งแต่ยังบ่มีใบอนุญาตทำงาน จนเฮ็ดใบอนุญาตทำงานเนาะพี่น้องเนาะก็เพื่อที่จะกลับบ้านก็ให้สะดวกสบายเฮ็ดงานถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องมันก็สะดวกแก่ตัวเราเอง แล้วก็คลิปนี้สาวจันก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันนำไว้เด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวจันเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องก็ขอขอบอกขอบใจสบายดี